เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย Honda MSX 125 SF นะครับ ปี 2017 นะครับ ลูกค้านะ คันนี้แต่งมาสวยๆเต็มๆเลยนะครับผมใส่ชุด fairing มาทั้งคันเลยนะฮะ รถสวยสภาพดีมากเลยนะ ชุดสีเป็นสีแดงนะครับผมสวยมากๆเลย เครื่องเดิมนะครับจากโรงงานนะฮะ 125 cc ระบบหัวฉีดนะขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม คันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมนะครับ รถสวยมากๆเลยนะฮะ แต่งเต็มทั้งคันเลย ไฟหน้า LED มาให้นะครับ เจ้าคันนี้นะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับผม รถเท่ๆ สไตล์แบบนี้อย่าให้พลาดกันเลยทีเดียวนะฮะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับผมเป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลย แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะครับผมทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะฮะกับเจ้าคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับผม เจ้าคันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 35,000 โลนะครับลูกค้านะมาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม เครื่องแน่น ๆ เลยนะฮะเจ้าคันนี้นะพร้อมขับขี่ใช้งานเลยใครที่กำลังหารถมินิไบค์ขับขี่ใช้ทำงานอยู่นะฮะห้ามพลาดเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะ เจ้าคันนี้นะครับผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะขายอยู่ที่ 27,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ